นี่แถวนี้นี่ที่บ้านที่ผมบอกนี่บ้านเติมฝันเนี่ยที่มีรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยเห็นไหม บ้านเติมฝัน แล้วก็เช่านอนที่นี่แล้วก็ เดินลงไปหาดบางแสนได้อย่างสบายเลย แยกหมูย่างเหรอ เรารับโครงการคนละครึ่งไหมครับ <laughs> มันยังมีเหรอโครงการคนละครึ่งเนี่ย เออ ผมไม่มีอ่ะผมผมใช้โครงการ ไปไหนไปด้วยช่วยเลยสามบาทขึ้นเขาลงห้วยช่วยเลยเต็มที่ หน้าที่เราทำให้เขาสนุกหมดเรื่องความทุกข์ให้หายห่างไปขบวนการ แล้วก็กินแล้วชิงพอถึงเวลาเราก็กินแล้วชิงชิงชิงปงปงชิง ชิงชิงปงปงชิง อ้าวนางนุชยังมาคุณเพนก็ยังมาอีกรอบโอ้โหร้านนี้ สงสัยจังทำไมเขาขายได้ดีขนาดนี้ทำอะไรถึงจะขายดีขนาดนี้เนี่ย คุณน้ำชลบุรี และพี่กะเลี้ยวซ้ายแวะกินไอติมก่อน เออนั่นน่ะสินี่นะเห็นไหม ใครจะเลี้ยงไอติมเรา ทันพี่วุฒิร้องเพลงกันแล้วชิ่งค่ะเออเหล มุมนี้สวยวงเวียนเดินไปสาธิตหน่อยโอ้โหไม่ได้หน่อยนั่นน่ะสาธิตน่ะ <laughs> จะไปหาดวอนแล้วนั่นน่ะ นี่เห็นไหมยามค่ำคืน ค่ำคืนเขายืนอยู่เดียวดายกรัดปืนนอบกายอ่อนใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทยจีคนจะมาเข้าใจถ้าเขาทำเพื่อใครไม่ได้ทำเพื่อคุณดาวเดือนลอยคืนท้องฟ้ายิงตกลงมาติดบาได้สบายดาวเดือนลอยคืนน้ำพายิงตกลงมาติดบาก็บากไม้ เฮ้ยพอแล้วมั้ง เดินไปมอบูครับโอ้โห คือร้านอะไรครับมันเป็นร้านไอศครีมนะครับสิบห้าบาทอร่อยมากพี่ไอติมร้านนี้ไม่แพงนั่นนะสิดูดิ เราเห็นคนอย่างเงี้ยแล้วเรา สิ่งเดียวที่เราทำก็คือ เราจะแบบพับขากางเกงแล้วก็ผูกมัดรองเท้าเชือกรองเท้ากางเกงดีๆนี่นะแล้วก็วิ่งแปดคูณร้อยจ้าไปนู่นเลย เห็นการเข้าแถวของผู้คนแล้วนี่เรา ไม่ไหวอะ นี่ใครมานี่โซนนี้เลยนี่สองจานร้อยวันนี้เป็นโปรโมชั่นเห็นไหม นี่ โอ้โหของน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย สองจานร้อยนะครับผมเห็นไหมส้มตำปูแตงกวา
วงเวียนตรงวงเวียนร้านที่สอง
อ่า ใช่เนี่ยจากวงเวียนมาตรงนี้นะ อันนี้คือล็อกที่ เนี่ยเยื้องๆล็อกที่หนึ่งเนี่ย นี่ ชื่อร้านพี่ส้มตำรสเด็ดอ่าเห็นไหม อืมนี่นี่นี่มาหาพี่เขาได้นี่นะฮะเออนี่ตรงใกล้ๆล็อกที่หนึ่งเนี่ยยังเยื้องล็อกที่หนึ่ง เราจะเป็นทิ้งท้ายกันที่ปลายหาดบางแสนกันอีกทีหนึ่ง ในยามค่ำคืนนี้ ไม่ต้องใส่หมวกแล้ว มันไม่ร้อนแล้ว เหงื่อก็โซกอยู่เหมือนกันนะนี่ อืม อืม โอเค ไปกัน โอเคไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาทวงนะมาทวงนะนี่จำไว้ <laughs> นี่นะครับเราในที่สุดเราก็รอดไปแล้วมื้อหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะหาร้านค้าสักสามสิบล้านเราจะได้อยู่ได้อีกเดือนหนึ่งจะบ้าหรือ ฝนตกไหมครับฝนปล่อยๆนะครับผมในเมืองแถวเสม็ดเงียบมาก ปั่นได้เร็วมากนะฮะเห็นไหมช่วงนี้ระวังแมงกะพรุนนะ รถจักรยานผมจะตีลังกาล้มไหมเนี่ย ลมแรงตอนเย็นล้มไปสองรอบแล้วนะ เห็นไหมยามค่ำคืนเนี่ยค่อนข้างจะเริ่มโล่งแล้ววันนี้ก็เหมือนวันอังคารนะ เพราะว่าทุก เขาเริ่มเก็บข้าวของกันหมดแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ซ้อม ซ้อมหาดโล่งไว้ ฝนยังโปรยๆอยู่ ถ้าดูพื้นทรายนะ มันใสมากเลยนะแล้วมันก็มันไม่ได้มีโคลนน้ำขึ้นมันซัดพวกกรวดหยาบทรายละเอียดทรายหยาบๆเนี่ยมา มันจะดูใสมันจะดูเป็นสีขาวๆมากกว่าพื้นโคลนที่อยู่ตรงนู้น ว้าว อึบอึบอึบ นี่ทรายละเอียดมากเลยนะ แต่ว่าไงวันนี้ก็ถือว่าเอ้ยมีแมงกะพรุนด้วย เห็นไหม ช่วงนี้มันมีแมงกะพรุน ที่เขาเขียนป้ายเตือนไว้อะเห็นไหม เนี่ยถ้าลงเล่นน้ำเนี่ยเดี๋ยวเจอแมงกะพรุนได้นะ อันนี้หน้าหาดบางแสนเหรอคะใช่แล้วนะครับกลางกลางหาดบางแสน วันนี้ทำไมพูดไม่หยุดสงสัยเมาน้ำลายเมื่อเช้ากินกาแฟฟรีวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จได้ของฟรีกาแฟหนึ่งแก้วจาก <laughs> จากผู้ใหญ่เขียดเหรอ คิดถึงบางแสน ที่พักริมหาดเหรอเอาโซนไหนเอาโซนหาดวอนภาไหมหาดวอนภามีเยอะมากจริงๆอ่ะผมทำ playlist ไว้ว่าชื่อว่า พักไหนดีอ่ะ playlist อยู่หน้าช่องอ่ะมันมีเพียบเลยนะซึ่ง ถ้าจะให้ผมแนะนำมันก็มีหลายจุดถ้าอยากเงียบๆใช่ไหมอยากเงียบๆมาอยู่แถวโซนแหลมแท่นมันชื่อว่าบ้านนาวาสิพี่อ๋อเขาส่องไฟเขาส่องไฟผมนึกว่าอะไรนึกว่าเจอมนุษย์ต่างดาวด้วยเขาส่องไฟมาจากไหนไม่รู้ เห็นไหม โอเคครับวันนี้ไปกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะ ปั่นจักรยานไปหาดวอนภา อีกหรือไม่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะบางที อาจจะไปคึกทำงานตอนดึกๆพอทำงานตอนดึกๆบางทีมันก็โผล่ขึ้นมาทำงานอีกทีประมาณตีสามตีสี่อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็ยันเช้าแล้วบางทีก็นอนจะเป็นนอนช่วงเช้านอนประมาณตีสี่ตีห้าหรือว่านอนตีห้าแล้วก็ยาวขึ้นมา ตื่นอีกสิบโมงอย่างเงี้ยถ้านอนอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้มาช่วงเช้า ก็ เดี๋ยวแต่ว่าถ้าจะออกมาเดี๋ยวจะขึ้น เวลาไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะมันจะมีรูปตาลูกตาถ้ามีลูกตาแล้วขึ้นเวลาไว้เนี่ยแสดงว่า ผมตื่นขึ้นมาแล้วผมเตรียมพร้อมที่จะไปไลฟ์แล้วแต่ถ้ามีลูกตาแล้วไม่มี วันไม่มีเวลาว่าจะไลฟ์ตอนไหนก็แสดงว่ายังไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าขึ้นเวลาไว้แสดงว่าค่อนข้างมีความแน่ใจสูงว่าจะไปไลฟ์เวลานั้น แต่ถ้าเข้าไปดูอีกทีเวลาหายไปก็แสดงว่า <laughs> ไม่แน่ใจแล้วก็ลบออกไปแล้วนะครับผม โอเคมันคลื่นมันจะซัดมาถึงเราแล้วนะเนี่ย สำหรับเย็นนี้ ไปก่อนนะ